วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U21 แพ้ทีมชาติอียิปต์ในศึกลูกยางชิงแชมป์โลก 2023 รอบจัดอันดับ 9-16 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอายุต่ำกว่า 21 ปี ชิงแชมป์โลก 2023 รอบจัดอันดับ 9-16 กลุ่ม G นัดสุดท้ายณสนามโดโมเดอลาเฟเรียเมืองเลออนประเทศเม็กซิโกเมื่อคืนวันพุธที่วันที่ 23 สิงหาคม 66 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอียิปต์เกมนี้ว่าที่ร้อยตรีธนกฤต อินเลี้ยงหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทย U21 ส่งผู้เล่นลงสนามนำโดยอริสราลุนไทยสงฆ์ สิริวัลดีแก้ว พิญญดาโตพ่อ ซี วริศราศรีทาเลิศ สุชานันท์แน่นอุดร วารุณีการรำและมีปาริตาทองคำเป็นตัวรับอิสระ ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติอียิปต์ไปหวุดหวิด 2-3 เซต 25-22 16-25 25-16 9-25 11-15 โดยผู้ที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ได้แก่อาลีนูของอียิปต์ทำไป 21 คะแนน รองลงมาเป็นวริศรา ศรีทาเลิศของทีมไทยทำไป 18 คะแนน สำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทย U21 จะลงแข่งขันในรอบจัดอันดับ 13-15 พบกับโดมินิกันในวันที่ 26 สิงหาคมนี้เวลา 3 นาฬิกาถ้าไทยชนะจะไปชิงอันดับ 13 กับผู้ชนะระหว่างอียิปต์กับตูนิเซียต่อไป